โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม MAXNUM หกเก้านั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่จะให้อาจารย์โกโจ ulti ได้ถึงสองรอบในเจ็ด turn นะครับผมฉบับสายฟรีนั่นเองนะฮะก็จะมีวิธีอย่างไรก็ไปรับชมกันนะครับผมโดยเงื่อนไขที่ทำให้อาจารย์โกโจนะครับ ulti ได้ถึงสองรอบเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอยู่สองเงื่อนไขด้วยกันนะครับผมเงื่อนไขแรกนะฮะก็คือจะต้องมีการ์ดความทรงจำใบนี้นะครับผมเพื่อจะทำให้อาจารย์โกโจนะฮะฟื้นฟูเกจ ulti ให้ตัวเองนั่นเองนะครับผมอย่างเช่น skill แรกนะฮะเมื่อกดใช้งานนะครับผมจะมอบอัตราการเก็บท่าไม้ตายนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมส่วนความสามารถขั้นที่สองนะครับก็คือเมื่อศัตรูติดสถานะเบรกนะครับก็จะฟื้นฟูเกจไม้ตายให้ตัวเองสองร้อยหน่วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือฉบับสายฟรีนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเป็นฉบับสายเติมก็จะเป็นการ์ดมูราสกินั่นเองนะครับซึ่งการ์ดมูราสกิเนี่ยออกยากมากๆนะครับผมเป็นไปได้ยากที่เราจะสุ่มหานั่นเองนะครับผมแค่รีหาอาจารย์โกโจก็เต็มกลืนแล้วนะครับผมโอเคครับเงื่อนไขที่สองก็คือต้องมีรุ่นพี่อินุมากิที่ skill ที่สองเลเวลสี่นะครับผมหรือว่ามากกว่านะฮะมาส่วนวิธีการทำให้อาจารย์โกโจนะครับ ulti ได้ถึงสองรอบเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ โอเคฮะเข้ามาในการต่อสู้แล้วนะครับผมเริ่มจากขั้นแรกนะครับเราก็จะให้อาจารย์ยากะนะฮะกด skill สองไปก่อนนะครับเพื่อจะ buff นะฮะแล้วก็อาจารย์โกโจกดการ์ด skill นะครับผมแล้วก็กด buff มานะครับรุ่นพี่อินุมากิก็กด buff มานะฮะยูกิก็กด buff เหมือนกันนะครับไปโอเคครับ turn ที่สองก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็กดข้ามไปเลยฮะ โอเคครับส่วน turn ที่สามนะครับเราก็จะให้อาจารย์ยากะกด buff แล้วก็อาจารย์โกโจตีธรรมดานะครับผมแล้วก็รุ่นพี่อินุมากิก็กด skill buff ส่วนยูกิก็กด buff เหมือนกันครับ อาจารย์ใหญ่ยากะก็จะกด buff เหมือนเดิมนะครับผมส่วนอาจารย์โกโจก็จะ ulti เต็มพอดีนะฮะใน turn ที่สี่นะครับผมมากด อากะมาเลยนะครับผมส่วนคุณพี่อินุมากิก็จะตีธรรมดานะครับยูกิก็ตีธรรมดาครับไป อ่าศัตรูก็จะติดเบรกแบบนี้นะครับจะฟื้นฟูเกจ ulti ขึ้นมาสองร้อยหน่วยตามที่มันบอกนะฮะ แล้วเราก็จะให้อาจารย์ใหญ่ยากะ buff เหมือนเดิมนะครับอาจารย์โกโจก็ buff ตัวเองมานะฮะรุ่นพี่อินุมากิก็กด buff มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยูกิตีธรรมดาครับ ต่อมาก็จะให้อาจารย์ใหญ่กด buff เหมือนเดิมนะครับผมเพราะงั้นแล้วผมก็จะกดข้ามไปเลยนะฮะกดแค่ skill ของยูกิมา buff นะครับไป อ่ะทีนี้อาจารย์โกโจก็จะ ulti เต็มพอดีนะครับผมใน turn ก่อนที่เขาจะกลับบ้านไปนอนนะฮะโอเคเราก็จะทำการกด ulti ของอาจารย์ใหญ่นะครับก็กดใช้เวทมนต์ทวนสีชาติของอาจารย์โกโจนะครับผมพร้อมกับ buff นะฮะแล้วก็ ulti ของอินุมากินะครับผมตามมาด้วย ulti ของยูกินะฮะแล้วก็อย่าลืมกด buff ด้วยนะครับผมโอเคไป damage ก็จะแตกมาที่ สามแสนหกหมื่น แบบนี้เลยนะฮะ และสำหรับรอบนี้นะครับผมก็จะมา test ให้ดูนะครับว่าอาจารย์ใหญ่ยากะสามารถ buff ทับซ้อนได้กี่รอบนะครับและอาจารย์โกโจสามารถ buff ทับซ้อนได้กี่รอบเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะรอบแรกกด buff มาครับรอบสองก็กดการ์ดแล้วกด buff มานะฮะแล้วก็รุ่นพี่อินุมากิกด buff ยูกิกด buff นะครับผมรอบสองอาจารย์ใหญ่ยากะกด buff มาฮะโกโจก็กด buff มานะครับรุ่นพี่อินุมากิก็ตีธรรมดานะฮะยูกิก็ตีธรรมดาครับอาจารย์ใหญ่ยากะก็ buff มาเหมือนเดิมนะครับผมอาจารย์โกโจก็จะกดตีธรรมดานะครับผมแล้วก็คุณพี่อินุมากิกด buff แล้วก็ยูกิก็กด buff นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า buff เนี่ยทับซ้อนกันเท่าไหร่แล้วนะครับกดค้างมาที่อาจารย์โกโจฮะก็จะมี buff อยู่หนึ่งรอบสองรอบนะครับผมแล้วก็อาจารย์โกโจก็จะมี buff ของตัวเองที่เพิ่มความเสียหายที่สร้างได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงสองรอบเลยนะฮะเห็นปะก็จะมีสอง buff แบบนี้นะครับผมแสดงว่าอาจารย์โกโจเนี่ยสามารถ buff ทับซ้อนกันได้นั่นเองนะฮะแล้วก็อาจารย์ใหญ่ยากะนะครับก็สามารถ buff ทับซ้อนกันได้เหมือนกันนะครับอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะ buff ทับซ้อนกันได้สามรอบเลยนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
教育の時間だ。
皆様前に集中を。
これで様子見かな。
ทีนี้กดมาดูที่อาจารย์โกโจนะครับผมนี่ครับอันนี้คือ buff ของอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะเพิ่มกายภาพแล้วก็เพิ่มคุณไสยนะฮะแล้วอันนี้คือรอบที่สองนะครับแล้วก็อันนี้คือรอบที่สามนะครับและนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องสุ่มหาอาจารย์ใหญ่ยากะแล้วก็เอามาเป็นทีมหลักนะครับเพราะว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ย buff ทับซ้อนกันได้ถึงสามรอบแล้วก็ buff เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับมอบพลังกายภาพ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบพลังคุณไสย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับให้เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเลยนะครับผมสามารถทับซ้อนได้ถึงสามรอบเนี่ยก็คือเอาไปคูณสามนั่นเองนะครับผม buff มาครับ buff ตัวเองมาแล้วก็กด buff แล้วก็กด buff นะครับ buff กันยาวๆนะครับทีมผม บอกเลยทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่แบบ Full ดี พี เอส ของโกโจจริงๆนะฮะขาดแค่นานามิที่ผมสุ่มไม่ออกเท่านั้นนะครับก็เลยเอายูกิมาแก้ขัดก่อนแต่ยูกิเนี่ยทำให้เกจมานาสีฟ้าตัวนี้เนี่ยมันรีขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับรอบนี้เราก็จะให้อาจารย์ยากะนะครับกด ulti เหมือนเดิมอาจารย์โกโจกดการ์ดแล้วก็กด ulti นะครับอินุมากิก็กดการ์ดแล้วกด ulti ยูกิก็กดการ์ดแล้วกด ulti นะครับผมไป
ジュレンソジェテ。行くぞ、総力戦だ。これで払い切る。術式判定赤。相変わらずだな。サトル。はーい。
damage สุทธิก็อยู่ที่ สามแสน นั่นเองนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่น นะฮะเมื่อกี้ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับวิธีการทำให้อาจารย์โกโจ ulti ได้ถึงสองรอบในเจ็ด turn โดยที่เราเป็นสายฟรีแบบสายฟรีรุ่นๆเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องพึ่งการ์ดมุราสกิเลยนะฮะใช้แค่การ์ดใบนี้ก็สามารถทำให้อาจารย์โกโจ ulti ได้ถึงสองรอบในเจ็ด turn แบบสายฟรีสายฟรีนะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ
I was always starting trouble where I wound up. Oh, the world had got a hold of me. Would I have to cheat? I think a lot of the world who knocked me down.